แน่นอนครับด้านล่างนี้คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาว 600 คำสำหรับรีวิว Marussia B2 รุ่นปี 2026 เป็นภาษาไทยพร้อมการแนะนำช่อง CarMax และการเชิญชวนให้กดติดตามในภาษาฮินดีตามคำขอครับ ขีดขีดขีด Namaste dostom Swagata hai aapka CarMax Kenala Para Agara Epan Abhi Thaka Subscribe Nahin Kiya hai Tutiranta Kara Liyi Thaki Apako Icy Hai Jabardasta Auto Rife Yusa Sabes Pahel Mime Marussia B2 ปี 2026 เป็นการกลับมาที่น่าตื่นเต้นของซูเปอร์คาร์สายเลือดรัสเซีย ที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและความแรงที่ไม่แพ้รถยุโรป ในเวอร์ชั่นใหม่นี้ Marussia ได้พัฒนา B2 ให้มีรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยเส้นสายแบบแอโรไดนามิกที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดบนท้องถนนและสนามแข่ง ใต้ฝากระโปรงหน้า Marussia B2 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 420 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 500 นิวตันเมตร ทำให้รถคันนี้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.5 วินาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ Dual Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Marussia B2 รุ่นใหม่นี้ได้ใช้วัสดุระดับพรีเมียม เช่นคาร์บอนไฟเบอร์หนังแท้และอลูมิเนียมผสมผสานกับเทคโนโลยีล่าสุดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว ระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียง Hi-Fi คุณภาพสูงที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถรุ่นนี้ ระบบช่วงล่างของ B2 ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบสนองได้แม่นยำยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนแบบปรับระดับได้ตามสภาพถนน หรือระบบควบคุมเสถียรภาพที่ชาญฉลาด ซึ่งช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเป็นไปอย่างมั่นใจและสนุกสนาน ในด้านความปลอดภัย Marussia B2 2026 ได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบง่ายขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ B2 ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตไว้ได้อย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ดูดุดันฝากระโปรงหน้าทรงคาร์บอนช่องระบายอากาศแบบ active และล้อแม็กขนาด 20 นิ้วที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน Marussia B2 ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ซูเปอร์คาร์ แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การฟื้นตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์รัสเซีย และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ารัสเซียสามารถผลิตรถยนต์ที่ไม่เป็นรองใครในโลกได้อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่มีดีไซน์แปลกใหม่ สมรรถนะยอดเยี่ยมและราคาที่คุ้มค่า B2 รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณ และที่สำคัญที่สุด แอการ่าเอแปนอภิทากาคาแม็กซ์โคซับซากไรบาเนฮิมคิยาไฮทูเจดี้เซคาราลิยีเคียงกี้ยาแฮมอาปาโกมิเลนฮาราฮาฟเตเนคาราออราไบกาเกรีวิวซาเบสปาเฮล ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นถัดไปที่น่าสนใจไม่แพ้กัน สวัสดีครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการโน้ตเวอร์ชันนี้ในภาษาอื่น หรือแบบย่อ 60-90 วินาที เพื่อใช้ในช็อตหรือ TikTok บอกได้นะครับ
Určitě. Níže je 600 slovní poznámka pro YouTube video o Lada Vesta Sport 2026 ve češtině, včetně výzvy k odběru na začátku i konci v hindštině, spolu s úvodem pro kanál Carmax. Spojovník spojovník spojovník. Sabase pahale kejnala kosapsakrajba karana na bulem taky apako hamari haranaj video kijanakari milati rahe. Vítejte na kanálu Carmax, kde vám pravidelně přinášíme.